สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ขู่สุคนค่ะพี่น้อง อยู่กับช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องเช้านี้เต้ยลาเสร็จแล้วค่ะ หน้าที่วันนี้นะคะ ตอนนี้เต้ยลาเสร็จหน้าที่ งานละมรดก มรดกโลกบ้านเชียงพี่น้อง เขาก็จะไปต่ออยู่จังหวัดชัยภูมินะพี่น้องค่ะ วันนี้เดินทางไกลประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกว่าโลค่ะ โอ้ยหนาวจังเลยพี่น้อง <laughs> คือดังเคืมเคืมเลยจังดิ มาแล้วค่ะพี่น้อง
ไปคุยว่า ไม่พ่วงไม่พ่วง ลาดแล้วว่าไงใจ
เป็นเบื้องหลังนะคะ
<laughs>
พ่อลูกนะคะพ่อลูกน่ารัก
สะออน
ใคร แน
บรรยากาศน่ารักน่ารักนะหลังหลังเตยล่าหลังเตยล่า
่ เห็นไหม
หึงเหรอตัว
เออ
เขาเหรอ
อันนี้ความ
ก็หึงในสี่แบบนี้
พระเอกใหญ่เข้าพระเอกน้อยค่ะพระเอกใหญ่พระเอกน้อย
มาแรกเข้าพอกันอยู่
ชัยภูมิค่ะ
นี่อย่าภูมิ นี่อย่าภูมิเออ
ชัยภูมิ
อันนี้ภาพว่าจะมาชัดไปเลยนะคะเพราะเป็นมุมมวยจักหน่อย
โอ้ยหากินง่ายเนาะใส่ชุดดำแล้วก็เสื้อลีดำแล้วก็ใส่
มัวอยู่เพราะมันย้อนแสงเนาะ แต่ว่าก็ได้
มันก็ดำด้วยกันไง
บ่ชัดไปเลยแม่
เนี่ยแมทอีหลีเลยวะเนาะ
แม่นแต่ก็ได้
แต่อย่าของใส่ชุดเท่าไหนยังเท่าเนาะ
ว้ายแรงมากพ่อก็
มันก็แมทกันว่าสันเอา
พ่อก็หยอกลูกแรงมาก
แต่ละครั้งเคยจอดละพ่อ
มันคือหมานเทได้พวงมาลัยฮะนี่สวัสดีค่ะ เออ หมอมุงค่ะ ตอนเช้าว้าย
นางสาวเชียงไหบ้านเชียง
นางอันนี่บอกนางงามหาเว้นเจียงบอกมอบมุงค่ะ อันนี้
นางสาวไหผู้ดี
วันนี้คือมาลัยจากแม่นางแม่นางนอร์เวย์หรอแม่นางนอร์เวย์แล้วก็เออเงินหล่นลูกเงินหล่นหนึ่งร้อยบาท
นาง เงินหล่นที่คำชะโนด
นี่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  โอเค
นางสาวไหผู้ดี
แล้วก็มาลัยจากมาลัยไลฟ์สดเนาะเพื่อนพ่อแม่เพื่อนกันยังอินดูอยู่
ขอบพระคุณนะขอบพระคุณโอ้วาสนามีบ่เฮานี่
อันนี้อุกอ้างห้าวค่ะ
ลูกเต้าได้ก็ดีใจเนาะมัน
เอาไง ตื่นตันตื่นตันยังตื่นตัน
ตันดัง
<laughs>
เดี๋ยวไปเอามาจะใส่นี่
ว้ายมึงกับว่าคุณจะเป็นหาต้อยอะไรคือบอกบวงเนาะ
คือ
คืออะไรไป
ชื่อแล้วเนาะ
ที่ ไปทำไปใส่ขึ้นสากกัน
เสื้อผ่านเสื้อนี่เสื้อ
สวย
เที่ยงคือ
สวยอยู่เด้
เสื้อไทยพวน
เด้
ไทยพวน
แถวนี้ต้องใส่เสื้อแบบนี้
สกุลเหรอแม่
แต่ว่าขันมาแถวนี้ต้องซื้อยาทาน้ำแดงมาน้ำ
เป็นอย่าง
เขาเป็นไทยพวนเนาะพวนทองมันมือ
โอ้ปวนเนาะ
เวลาอยากได้กี่ แม่ขายตัวก็
<laughs> ซื้อมัน ซื้อมาร้อยเดียวขายตัวห้าร้อยใช่ปะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง บรรยากาศยามเช้าพี่น้องหลังเตยล่าค่ะ เตรียมเก็บของวันนี้เดินทางไกลค่ะพี่น้องค่ะสองร้อยเจ็ดสิบกิโลค่ะ กระทายพี่น้องเบื้องละเนาะเออ เออทางนี้ทัดถ่ายรูปนั่นน่ะเออ มันคือซอสวยอีหลีเนาะคืออยู่ดี เรื่องพวงมาลัยเหลือง อันนี้ถ่ายรูป ถ่ายรูปส่งงานเนาะโอเค พี่น้อง ก็จะถ่ายรูปส่งงานค่ะแก่งไปเด้อพี่น้องตอนนี้เวลาหกโมงกว่าละค่ะ
แกงคือก้าวค่ะไปมามาหลับ
ยกยกอะไรคือ
แกงแบบเด้อจ้า
เออเออนั่นเสร็จละลูก
หนึ่งสอง โอ้ยสดใสเห็นว่าทั้งสีผมสีปาก
<laughs>
สดใสขนาด โอ้ยมันตี
เย็นเนาะ ตอนนี้ชอบมันเย็นลงอยู่ดินี่ว่างหามันว่างว่างกันตีสามมันเย็นบักคักเลย ดีใจพี่น้องดีใจน้ำ น้องน้ำนุงค่ะมาลัยจากแม่นางนอร์เวย์แล้วก็แม่ปุ้ยแล้วก็มาลัยจากไลฟ์สดนะคะพี่น้องค่ะ ให้มาเธอได้แก่พี่น้องได้กลับขึ้นไลฟ์ของเขาได้พี่น้องเด้อ สารไฟให้บักหลาซอยกันนะพี่น้อง มาไล่นี่กับเดี๋ยวไปยังพี่น้องเอาไปเห็ดหมองอยู่หมองเศร้า เอาไปตอบเติมบ้านไปสร้างบ้านนะพี่น้องเนาะเห็นความสำเร็จของบักหลาขอบคุณ บ้านหักสุขุสุขุนะพี่น้องเด้ออ่ะ <laughs> สมศรี สมศรี คนไม่ย่างเด่นน้ำใสโอ้ไม่ได้ยินเสียงฟ้าจอนโอ้ เราจะคูดถุงน่องฉันขาดไหมเนี่ย <laughs> เออ มีตังไม่มาหรอ ไม่เห็นมีตังหลายวัน มีตังไปอยู่บ้านแล้วใช่ไหม ไปพี่น้อง วันนี้ก็จะขอตัว ขอตัวไปเก็บของนะคะ เพื่อเดินทางต่อไปพี่น้อง ไปหาอาบนงอาบน้ำค่ะ อากาศหนาวแห้งพี่น้องหนาวสองมื้อแล้วค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศแล้วๆพี่น้อง เก็บของเดินทางไปงานต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามคอมเมนต์นะพี่น้องอาทิตย์บ่ชัดปานใดเด้อพี่น้องเด้อเบอร์จักหน่อยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอมเมนต์ให้มานะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้จอนนี่ลำเพลิน Official นี่เด้อค่ะเด้อไปนอกไปค่ะ
ไม่ได้อีกแล้วเหรอ ครอบครัวขนาดนี้ไม่ได้
อ่ะฟังนี่คือเป็นคนเยอะๆ วันนี้หมอโอมานะคะ กันขอตัวเก็บของก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้องค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ
หนีรำคาญ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ